สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็เรามาฝึกสมาธิกันแบบง่ายๆนะคะ แต่ว่าการเริ่มต้นฝึกสมาธินะคะ เวลาที่ไมค์ทำกับมิรินนะ สิ่งแรกที่ไมค์ทำก็คือไมค์ก็จะอ่านหนังสือนิทานให้เขาฟังนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับหนังสือ Lots and Lots of Feeling นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ของใครคะ เจมอนะคะ เจมอหนังสือเล่มนี้นะคะไมค์จะบอกว่าไมค์แนะนำมากๆนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าเป็นหนังสือที่สอนลูกเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นะคะ แล้วก็ไมค์ก็จะอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยให้กับมิลินทุกวันนะคะ วันละ ห้าหก อารมณ์นะคะ ซึ่งมันก็จะมีแบบมีเป็นเรื่องราวนะคะ สั้นๆนะคะ สั้นๆง่ายๆเห็นไหมคะ มีประมาณ เก้าสิบสี่ feeling เลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็ไมค์ก็จะ เลือกอ่านนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยมิลินเองเขาก็จะเป็นคนเลือกนะคะ ว่าเขาจะอ่านอารมณ์ไหนนะคะ อย่างวันนี้นะคะ เรามาอ่านหนังสือกันก่อนนะคะ แล้วก็เรามาฝึกสมาธิกัน อันนี้เป็นเทคนิคเป็นวิธีการนะคะ ที่ไมค์ทำกับมิรินทุกคืนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถนำไปฝึกนำไปทำกับลูกได้นะคะ ไมค์มั่นใจว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะชอบนะคะ โอเค วันนี้นะคะมาอ่านหนังสือนี่นะคะ Lots and Lots of Feelings นะคะ วันนี้จะเอาอะไรดีนะ นะคะ เอาอันนี้ดีกว่านะคะ เป็นอารมณ์ I am so disappointed. Have you ever really really wanted to do something but then you couldn't do it? The feeling you get when you when this happen is called disappointment. My best friends and I planned to go to the park today, but we couldn't go because there was a big thunderstorm. We were so disappointed. But instead of being sad, we found something, something else to do that was good fun. What do you do when you feel disappointed? อันนี้ก็เด็กนะคะ รู้สึกมีความรู้สึกผิดหวังเนาะ ผิดหวังที่แบบว่า plan ว่าจะไป park นะคะ ไปสวนสาธารณะไปเล่นกัน แต่ว่าฝนตกนะคะ ทำให้รู้สึกว่า ผิดหวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นการสอนนะคะ เป็นการสอนเด็กๆว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราผิดหวังในเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราก็หาอะไรอย่างอื่นทำนะคะ ก็เป็นการแก้ไขว่าเราควรจะทำอะไรก็ตามที่ทำให้เราสนุกนะคะ ดีกว่าที่จะมานั่งผิดหวังนะคะ อันนี้ก็จะแบบว่าคำคำถามนะคะ มายก็จะถามมิลินว่า แล้วหนูมีอะไรบ้างที่หนูรู้สึกว่าหนูผิดหวังนะคะ แล้วรู้สึกยังไง อันนี้แหละค่ะ คือเขาก็จะมีเขาเรียกนะ มีปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะ มีการโต้ตอบ มีการคุยกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่ที่มายแนะนำนะคะ คราวนี้เรามาฝึกในเรื่องของสมาธิแล้วกันนะคะ ก็มายจะวันนี้นะคะ มายจะฝึก ในเรื่องของการหายใจ ซึ่งอันนี้หาได้ง่ายๆมากเลยใช่ไหมคะ นั่นก็คือกังหันเนาะ ไมค์ก็จะมีแบบนี้ค่ะ ให้กับมิลินแล้วก็จะเปลี่ยนกันไป แต่วันนี้เรามาฝึกการหายใจนะคะ ด้วยกังหันแบบนี้กันก็ง่ายๆเลยค่ะ หายใจเข้านะคะ แล้วก็หายใจออก หายใจเข้านะคะ แล้วก็หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออก เห็นไหมคะว่าการฝึกสมาธินะคะ การฝึกในเรื่องของ mindfulness นะ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ย ลองฝึกกับลูกดูประมาณสักห้าครั้งถึงสิบครั้งก็ได้นะคะ สลับกันเนาะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยก็จะสนุกนะคะ มันไม่ได้ เขาจะได้รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นการแบบบังคับเขานะคะ มันเป็นการเล่นนะคะ อันนี้ก็เป็นการฝึกหายใจแบบง่ายๆนะคะ ฝึกลูกในเรื่องของการ เขาเรียกอะไรทำให้ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกคามลงเวลาที่เขาโกรธหรือว่าเขาหงุดหงิดนะคะ เราก็ นำเทคนิคเหล่านี้นะคะไปให้เขาทำนะคะ ซึ่งซึ่งทุกวันนี้นะคะ เวลาที่มายหงุดหงิดนะคะ หรือว่ามิลินเขาหงุดหงิดเนี่ย บางที เราก็ยื่นอันเนี้ย อย่าง อย่างเมื่อวันก่อนนะคะ มิลินเขาก็ยื่นอันนี้นะคะ ให้มายแล้วเขาบอกว่า it make you feel calm นะคะ ก็จะทำให้มายรู้สึกสงบลงนะคะ ก็อันนี้แหละค่ะ เด็กเขาจะซึมซับไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนนะคะ เริ่มต้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ เริ่มต้นฝึกแบบนี้ง่ายๆนะคะ ให้ลูกให้เด็กกันนะคะ หรือว่าคุณครูที่โรงเรียนเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ เป็นแค่ session สั้นๆเท่านั้นเองนะคะ อ่านหนังสือให้เขาฟังนะคะ แล้วก็ ในหนังสือทุกนิทานทุกเล่มนะคะ ไม่ได้เฉพาะแค่หนังสือเล่มนี้นะคะ มันจะสามารถสอดแทรกในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกของตัวละคร ในการ์ตูน ในหนังสือนั้นๆได้นะคะ แล้วเราก็บวกกับการสอนในเรื่องการหายใจเรื่องสมาธิให้เขาได้นะคะ เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่ไม่มั่นใจว่าทุกๆคนนะคะ สามารถนำไปฝึกกับลูกได้นะคะ แล้วก็จริงๆไม่มั่นใจนะว่าเด็กซึมซับแล้วมันได้ผลจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะได้มากหรือน้อยนะคะ มันขึ้นอยู่กับเรานะคะ คือความต่อเนื่องนี่มีความสำคัญ ความต่อเนื่องความสม่ำเสมอนะคะ แค่ สามสิบ วินาที หนึ่ง นาทีนะคะ ต่อวันมันไม่มากมายนะคะ แต่ว่ามันมีผลระยะยาวกับลูกกับเด็กๆนะคะ โอเค ยัง ยังไงวันนี้เนี่ยมายฝากไว้เท่านี้นะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็ต้องรีบไปทำงานเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ฝึกสมาธิด้วยเทคนิคที่มายฝึกกับมิลินนี่แหละค่ะ สำหรับวันนี้เนี่ย ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ